เสมอมานะครับจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ในไลฟ์วันนี้จริงๆถ้าเราย้อนหลังกันไปที่คุณหญิงก็จะเห็นผมมาตั้งแต่ยังเด็กๆนะครับแล้วก็ให้ความเมตตาในเชิงการเมืองเป็นครูการเมืองมากับทางทีมของคุณหญิงตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคุณหญิงผมก็จะมองเห็นคุณหญิงอยู่ตลอดเวลาอยู่กับทีมของคุณหญิงอย่างพี่ปุ่นพี่ป๊อปพี่เก่งการุณตอนที่ยังเป็นการเลือกตั้งสมัยไทยรักไทยก็ดีพลังประชาชนทั้งทีก็เป็นคนประสาท วิชาทางการเมืองที่ผมค่อยๆแอบสอบคุณหญิงมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเมตตาผมแล้วก็ลูกสาวผมไม่ไม่เสื่อมคลายนะครับก็สิ่งที่ได้ที่คุณหญิงคอยให้ให้ความเมตตาคอยเตือนสติมาทั้งหลายเนี่ยก็ผมก็จะรับฟังไว้แล้วก็จะค่อยๆอธิบายให้กับสังคมได้เข้าใจ แล้วก็ในเรื่องของเป้าหมายนะครับในเรื่องของจุดยืนที่ต้องเคลียร์ให้ชัดไม่ต่างจากคุณหญิงครับต้องการที่จะให้สถาบันสามารถที่จะอยู่คู่กับคนทุกรุ่นได้นะครับอย่างที่ผมได้พูดก่อนที่คุณหญิงจะพูดว่าตัวของผมอยากจะเสนอว่าให้ตัวเองเนี่ยเป็นทางสายกลางเป็นสะพานนะ
เป็นสะพาน
ได้เป็นสะพานเพื่อที่จะให้เป้าหมายให้ประเทศไทยยังเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอยู่ตลอด
ใช่
ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเพียงแต่ว่าการที่เป้าหมายเป็นในทิศทางแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่ตรงกับของคุณหญิงนะกับวุฒิสภาหลายท่านตอนที่คุยกันตอนที่โหวตเรื่องนายกเนี่ย
อืม
พอคุยกันเลยรู้สึกได้เฮ้ยจริงๆเราไม่ได้เห็นอะไรต่างกันในเรื่องของเป้าหมาย นะครับแต่ในเรื่องของ วิธีการที่จะทำให้ประเทศไทยยังเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับไม่ให้พระองค์ท่านให้พระองค์ท่านนั้น อยู่เหนือการเมืองเนี่ยไอ้วิธีการที่อาจจะแตกต่างกันในฐานะที่ผมเป็นคนวัยกลางคนนะครับอายุสี่สิบกว่าเข้าใจในสิ่งที่คุณหญิงพูดมาเมื่อกี้นะครับเข้าใจที่คนคุณพ่อคุณแม่ผมมาผมก็คือความรู้สึกของยุคสมัยเป็นแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจของคนคนรุ่นใหญ่แล้วก็คนรุ่นใหม่แบบเดียวกันคราวนี้เนี่ยมันจะดีไซน์ทางสายกลางแบบไหน นะครับที่ให้พระองค์ท่านยังมั่นคงสถาพรและไม่เป็น ที่ที่โดนเอานักการเมืองมาทำลายล้างกันโดยการเมืองโดยที่
ใช่ใช่
ต้องมา คืออันนี้คือจุดยืนจริงๆนะครับไม่ได้คิดที่จะให้มันเป็นอย่างอื่นได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีทางสายกลางแบบนี้เนี่ยผมก็ยังหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำยังไงให้มันเป็นฉันทามติของคนรุ่นใหม่กับของคนรุ่นใหญ่ให้ให้สถาบันอยู่คู่กับสถาบันไทยกับประเทศไทยไปอีกนานๆนะครับผมไม่ใช่ปีศาจครับ มอง
เออ
ผมไม่ได้เป็นปีศาจผมผมไม่ได้เป็นปีศาจสำหรับพี่น้องทหาร
อืม
ผมแค่ต้องการเห็นให้ประเทศไทยนั้นสามารถที่จะมีความสามารถในการปกป้องประเทศประชาชนจากความท้าทายจากนอกประเทศนะครับแล้วก็มีความทันสมัยแล้วก็มีสิทธิมนุษยชนให้สามารถกินดีอยู่ดีกันได้ผมไม่ใช่ปีศาจสำหรับนายทุน ผมอยากจะให้ใช้ผมให้เป็นสะพานเพื่อที่จะให้ผมกับท่านเนี่ยพากันไปพากันให้ความสามารถของท่านเนี่ยไปใช้กับเศรษฐกิจจากนอกประเทศแล้วก็ให้ ให้ให้เศรษฐกิจของคนตัวเล็กเนี่ยเป็นเศรษฐกิจฐานรากที่ใหญ่ขึ้นจนกระทั่งในที่สุดแล้วท่านไม่ต้องส่งออกอีกต่อไปหรอกเพราะว่าในประเทศไทยท่านไม่ต้องขายแค่ใน บี ที เอส ท่านไม่ต้องขายแค่ เอ็ม อาร์ ที ในประเทศนี้สามารถที่จะใช้สินค้าของท่านได้เพราะเขามีเงินเป็นถุงเป็นถังพอเศรษฐกิจมันกระจายไปแขนมันแข็งแรงขามันแข็งแรงเขาสามารถที่จะเป็นคนที่เป็นพนักงานที่ช่วยกันกับทางนายทุนได้ไม่ได้หมายความว่าต้องการที่จะมาเอาสิ่งที่เป็นสิ่งที่ท่านเคยรักษามากระชากออกไปผมต้องการผลักให้ท่านไปมีขีดความสามารถในการแข่งขันในในต่างประเทศผมไม่ได้เป็นปีศาจสำหรับพี่น้องข้าราชการที่บอกว่าจะขอมาเปลี่ยนซะทุกอย่างแล้วก็ไม่เคยเป็นข้าราชการถามคุณหญิงได้ก็เข้าใจถึง